มาส่องกล้วยอีกนะคะ มันจะ ดำๆปลายปลายลูกเขานะคะ แต่ว่า ยังไม่จัดดีนะคะ ต้องรอก่อน ลูกยังไม่อวบ ยังเป็นเหลี่ยมอยู่นะคะ ลูกยังเป็นเหลี่ยมอยู่เลยค่ะ ลูกยังเป็นเหลี่ยมๆอยู่นะคะ ไม่จัดใช่ไหมคะ กล้วยยังไม่จัดนะคะ กล้วยน้ำว้าขาวค่ะ อยู่ข้างบ้านนะคะ อันนี้ มองไปนั่นคือถนนค่ะ ตรงนี้มันก็เป็นถนนเข้าบ้านอีกทางนึงค่ะ แต่ว่าหญ้า หญ้าเขาปกคลุมค่ะ ก็ ก็เป็นรั้วอย่างดีนะคะ เป็นรั้วค่ะ เป็นรั้วนะคะ วันก่อนเปิดน้ำทิ้งไว้ค่ะ เพื่อนๆ เป็นป่านะป่า อันนี้เป็นกล้วย มาปลูกมะเขือไว้เหลืองเลยค่ะ เออ มูลงัว ขี้งัวนะ มาใส่ไว้ค่ะ ก็วันก่อนเปิดน้ำไว้ มัน มันขังท่วมเลยทั้งวันค่ะ เปิดใจว่าปิด พี่พิมพ์ปิดผิดนะคะ ปิดผิด ก็กลายเป็น <coughs> เปิดน้ำไว้ ทั้งวันไปทำงานบ้านไม่มีคนอยู่นะคะ อยู่คนเดียว ก็ส่องแล้วส่องอีกนะกล้วยมันยังไม่ ลูกใหญ่อยู่นะคะ ลูกใหญ่อยู่แต่มันยาวไม่อวบ จุก จุกจะดำๆค่ะ แต่รอเขาอีกหน่อย เขาเอ็นเอ็นอยู่นะคะ เอ็นอยู่ อันนี้เป็นชะอม ชะอมก็ขึ้นไปต้นใหญ่นะคะ สูงใหญ่ เดี๋ยวต้องมาฟันค่ะชะอมเนี่ยค่ะ สูง ต้องมาฟันให้ยอดเขาแตก มะละกอ มันจะเป็นป่า ข้างบ้านนะ นั่นกล้วย กล้วยอีกหนึ่งนะคะ เอ้ย กล้วยอีกต้นหนึ่ง ยังเพิ่งออกเครือต้นเดียวค่ะ ไม่ได้ลุยเข้าไปตัดใบเขานะ เถาอะไรเขาพัน แข่งกันสูงค่ะ มะกอก็สูง ไม่งามนะ ผักผงชูรส นี่ผักผงชูรสก็ไม่งาม มันเป็นน้ำ เป็นน้ำประปาค่ะ น้ำประปานะคะ อันนี้ก็ฮอลแลนด์ โดน โดนน้ำเข้าไปถ้าจะไม่ค่อยดี เนี่ย ออก ออกดอกนี่ค่ะ มันจะ ที่ว่าลืมปิดน้ำ นี่มีดอก มีดอกนะคะ ลืมปิดน้ำ รากเขาเขาไม่ชอบน้ำเนาะ อันนั้นก็ลูกเล็กนะสุกอยู่ลูกนึง เดี๋ยวจะสอยลงมาค่ะ สอยลงมานะคะ มันคือกล้วยเล็บมือนาง ที่ไม่ยอมออกเครือนะคะเนี่ยค่ะ ลำต้นน้อยหนึ่งเนี่ย ต้องมาลิดก้านเขาออกอีกใช่ไหมคะที่เพื่อนใน YouTube บอกนะคะเนี่ยค่ะ กล้วยเล็บมือนางที่ชอบกินนะคะแต่เขาไม่เคยออกเครือให้นะคะ เราจะต้องมาลิดก้านเขาใช่ไหมคะ อันนี้พุทธรักษามาลงไว้ที่ดินตรงนี้นะคะ ก็ หน้าแล้งค่ะก็ไม่ค่อยซ้อนเท่าไหร่นะคะ แต่ก็รดน้ำตรงนี้อยู่ ใบชะพูขึ้นเต็มเลยค่ะชะพูนะคะ พี่พิมพ์ก็ลง เท่านี้ก่อนนะคะทุกท่าน